สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้กลับมากับกางเกงยีน levi 501 stf หรือ Shrink To Fit นะครับ กางเกงตัวนี้ต้องใส่ก่อนใส่ต้องแช่น้ำก่อนเนาะ นะครับ ก็จะแช่น้ำร้อนหรือแช่น้ำเย็นก็ได้หลังจากแช่น้ำก็จะหดประมาณสัก 1 นิ้วถึง 2 นิ้วนะครับผม หลังจากแช่หรือซักมาแล้วสีมันก็จะตกเยอะหน่อย นะครับ ก็ตัวนี้เป็นกางเกงยีนใส่มาแล้ว 1 ปีนะครับ 1 ปีจากการใส่มา แล้วก็กำลังจะนำมาซัก ว่าหลังจากที่ใส่มาแล้ว 1 ปีเนี่ย เขาบอกว่า levi's ปกติเฟดไม่ขึ้น อันนี้ใส่ทำงานตามปกติเลยนะ ก็อยากให้ดูร่องรอยระหว่างตัวใหม่ที่แช่น้ำเฉยๆนะฮะ กับตัวที่ใส่แล้วนะครับ อันนี้ก่อนซักนะครับ นะก็จะมีร่องรอยขึ้นมาให้เห็นอยู่บ้างพอสมควร นะครับ กางเกงตัวนี้ใส่ทำงานปกตินะฮะ ก็ ทำงานออฟฟิศปกตินะฮะ ใส่ไปเที่ยวบ้างนะครับ ก็มีร่องรอยการเฟดขึ้นพอสมควร เดี๋ยวเราจะเอาไปซักกันนะฮะ เวลาผมเอาไปซักเนี่ย ผมก็อันนี้จะไม่กลับด้านนะครับ ก็คือปล่อยให้ เครื่องซักผ้าเนี่ยทำงานของมันไปเลยนะครับ จะดูว่าร่องรอยที่ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างอ้อ ตัวเนี้ย ลงเทียนที่ตะเข็บไว้นะฮะ เป็นตะเข็บพงนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ริมแดงนะครับ ตัวนี้ ใส่มาตลอดแทบทุกวัน นะฮะ แล้วก็ผึ่งเอาไว้อย่างเดียว นะฮะ ตอนนี้จะเอามาซักละ ก็มีร่องรอยขาดบ้างนะครับ เพราะว่า พอผ้ามันไม่ค่อยได้โดนน้ำเนี่ย โอกาสที่จะขาดมันก็ค่อนข้างที่จะสูง ก็มีขาดตรงตะเข็บนิดหน่อย นะครับ เรามาดูกันว่า ตะเข็บตรงรางรถไฟเนี่ยหลังจากซักแล้วมันจะขึ้นไหม นะครับ นะมา เอาไปซักที่ร้านนะฮะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีเครื่อง ซักฝาหน้า นะครับ ก็ตอนซักก็ใช้น้ำอุณหภูมิ ปกตินะครับ ไม่กลับนะฮะ ผมก็จะใช้ตัวเนี้ยฮะ Woolife เป็นที่คนเขาแนะนำว่าเอามาซักยีน ก็ เขาบอกว่าจะถนอมผ้าแล้วก็ถนอมสี ในระดับหนึ่ง นะครับ มารอกัน ว่าหลังจากซักออกมาแล้วจะเป็นยังไง ปล่อยให้เครื่องมันปั่นไปครับ อันนี้ซักเสร็จออกมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ผ้าเปียกอยู่ก็จะเห็นสี เดี๋ยวผมจะเอาไปอบต่อเลยนะฮะ ตอนอบก็ไม่ได้กลับ วันนี้มีซักผ้านวมด้วยก็เลยเดี๋ยวเอาอบเข้าไปพร้อมกับผ้านวมนะครับ ออกมาก็ดูเหมือนร่องรอยไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้มันอบแล้วแห้งดูก่อนว่าจะเป็นยังไง พอเวลาผ้ามันเปียกก็เลยดูสีเข้มๆอยู่นะครับ ก็มีร่องรอยเกิดขึ้นบ้าง แต่อาจจะไม่ได้เฟดสวยเหมือนกับคนที่ เขาตั้งใจเฟดจริงๆ อันนี้บอกตรงว่า ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเฟดอะไร แต่ว่าก็คือใส่ทำงานทุกวันก็แค่อยากรู้ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราอบกัน ตรงนี้อบประมาณ 40 นาทีนะฮะ ก็ไม่ถึงกับแห้งออกมาก็หมาดๆ รอกันสักพักครับ ว่าหลังจากอบออกมาแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับ หลังจากอบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีร่องรอยให้เห็นตามนี้นะครับ ก็ลองดูครับว่าถ้าใครชอบ levi's ก็ลองดูมันพอที่จะเฟดได้บ้าง แต่ก็คงไม่ได้ชัดเหมือนกับ ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็ผมเป็นแค่คนชอบยีนนะครับ ถ้าชอบรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับ